ตอนนี้ก็อยู่ถึงตัว เชียงดาวแล้วนะครับเดี๋ยวรอ ติดต่อรถมารับไปที่พัก ในคืนนี้ ที่พักคืนนี้ของเรา บ้านสุขใจ อบรมสำหรับ ก่อนขึ้น ดอยหลวงเชียงดาว นี่คือสถานที่อบรม นั่นแน่นั่นแน่ โอ้ย จุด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  อย่างับ ดื้อดื้อ ดื้อ ดื้อ หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็จะเดินมาที่อบรมณถ้ำเชียงดาว
ใจเต้น เวลาเดินออกกำลังกาย
ขอให้กรอกเพิ่มเติมนะครับและพรุ่งนี้เช้า เราต้องขออนุญาตวัดความดัน วัดออกซิเจนในเลือดนะฮะ แต่ตอนนี้น่าจะปลดเกษียณแล้วคงต้องมาอยู่ข้างล่างแทนแล้วนะ
ท่านก็จะได้เห็นนะครับ ขอก็ต้องเดินหลบหน่อยเนาะถ้ายืนหรือยืนแค่ทีเดียวนะครับขออนุญาต
ทุกท่านก็จะเดินเส้นศึกษาเส้นทาง ไปตั้งแต่เส้นสีเขียวนี่ครับ
ว่ามีห้องน้ำที่ไม่ได้ใช้น้ำจุดที่หนึ่งนะครับระหว่างทางนะครับสามแยกนะครับ
<laughs> ใส่
ด้วยสายตาที่ไม่เหมือนกัน เมื่อที่ตอนยังรักกันอยู่ เอาตรงๆนะ
ไม่มีเลยครับ
แบงค์500ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
น้องมีแลกก็
เลขอะไรพี่ ก็ต้องถ่ายเบอร์ด้วยใช่ไหม อะไรพี่ โอเค
เอกสารนี่เดี๋ยวจะคืนให้ตอนผ่านด่านตรวจตั๋วนะคะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ครบห้า นั่งรอก่อนค่ะเดี๋ยวไป
ตอนไฟใหม่
อ๋อ ปกติยัง เตา
ตอนที่เราแบบว่าคือเก่งๆอยู่เลยกับน้อง จนเขาประกาศหาคน
กลัวหลับเดินลงไป
แต่ว่าก็เหมือนกัน อากาศหลังตัว ตัวมะขาม ใช่
เนี่ย
นี่จะเป็น
ที่
เนาะ
ฉันก็ทายหลายบอกใช่ตรงนี้ละ
แล้วตรงเนี้ยครับ
อันนี้เป็นเทือกของไอ้ หมู่บ้านไอ้ระเบียงดาว
อืม
ระเบียงดาวแล้วก็ไอ้ บ้านฟ้าสวย
หนึ่งในดอยสามพี่น้อง อันนี้ดอยพี่ใหญ่
ยืนเลยหน้าผาเลย
คุณได้รับ
ไอ้สูง
จุดชมวิวสวนสนม่อนชนจันทร์ QR Code ที่ 4 ต้นปลง
เขาขึ้นไปได้แค่จุดชมวิวก็กลับไม่ไหว นักสืบก็พาลงกลับไปอยู่ที่เด่นแล้วจะกลับ
แต่เขาเดินแค่นั้นเองนะ
มันไม่ไหวมันเป็นไข้ด้วย
อ๋อ
แต่ปีนี้มันออกน้อยนะ
อืมครับ
ปกติออกเยอะ
เฮ้ยฝนตกนึกว่าจะเยอะ
เมื่อกี้
อ๋อ อันนี้คือสามพี่น้อง หนึ่ง สอง ตรงนู้นสาม
จุดสแกนนี่แน่
อ๋อ โอเคครับ
เอามานี่
อ๋อที่หลบต่อแล้วขึ้นมา
แล้วเดินมัน
ของปีที่แล้ว
โอ้ยเกือบตาย เหนื่อยมาก เดินอ้อมมันไกลอยู่
บัว
ห้องน้ำข้างล่าง ใช้ถุงไหม พัก
เดี๋ยวถ่ายให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เต็นท์อ๋อ
เต็นท์แผ่นรองนอน
อันนี้ก็เต็นท์รองนอน
ห้องสุขากับมีถุง
เนี่ยตัวนี้ เป็นยารักษาโรคมะเร็ง
นี่เหรอ
นาคราช
อ๋อ
ดูได้อยู่
กล้วยป่ารสชาติหวานหอม
มันมีเยอะมันใหญ่ ดูดิ มาเที่ยวมากินน้ำงี้ หมูป่ามันรู้เลย
อุ้ยแต่รากมันเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลยอ่ะ
มันจะขุดเป็นบ่อไว้ แล้วหมูป่ามันจะมากินน้ำอย่างเงี้ย บางทีมันล้มกล้วยลงเป็นต้นเงี้ยมันเลยตออย่างเงี้ย เนินหมาการ หมาการหมาหอบ
มาก้านมาหอบ เนินสุนัขแพ้เดินแล้วเหนื่อยมาก
ที่มันหอบนี่เมื่อก่อนฝรั่ง มันมาเที่ยวเอาหมามาด้วย หมาหอบเลยนะเรียก กลม ก็จะคอยเผารีซอทำแล้วกิน
อ๋อเป็นเผา
พวกเผารีซอที่มาทำแล้วกิน
อ๋อ
ทะเลาะกับแฟนมาผูกคอตาย
นานแล้ว
จะเป็นไร สักครึ่งเดือนยังไม่ถึงจะคลอด ตายกลมว่าเรียกอะไรดอยหัวรถบัสดอยหัวรถทัวร์ไง เนี่ยพีระมิดอะ เที่ยวเลยเห็นไหม
เมื่อก่อนจะสูง
อยู่ข้างบนนู่นจะเห็นสูงแหลมเหมือนเดิมอันนี้
มันเป็นอะไรเป็น เบอร์รี่อะไรบ้างไงครับ
นะครับเบอร์รี่ไม่ใช่ กลิ่นมันจะออก
กินได้จริงไหมครับเนี่ย
สีม่วงๆ จะหวานก็ไม่หวานเท่าไหร่นิด
ดอยช้างน้อย
นี่เหรอ ไอ้นี่อันนี้หมาเหรอ
เนี่ยอันนี้หัวหมา
อันนี้หัวหมานี่ช้างน้อย
ช้างน้อย
ต้องเดินสูงอีกหน่อยที่จะเห็นบกกังแสงเงา นี่เหมือนช้างหันหน้าเข้ามาหาเรา
เดี๋ยวไปอยู่ที่หอยพระซิวนู่น ถ้าทางเหนือเขาเรียกอะไร นี่ พอเชียงดาวแหละ เขาจะเรียกไอ้ปาล์มรักเมฆ ชื่อมัน
อ๋อ ที่เกิดบนเขาหินเนาะ
ใช่เขาออกที่
ถ้าโอกาสดีแสงและเงาทำให้ตรงนี้เห็นเป็น
นี่ดอกไอ้ข้าวใต้ดอย
หัวหมา
ไม่ได้
เดือนธันวา
กันมันมา ถ้ามกราก็เต็มเลย ดอกไม้ พวกไอ้ สุวรรณภาพวกนี้กุหลาบ ขาวเนี่ยมันออกคู่กัน และชมพูเชียงดาวเทียนเชียงดาว ลงมาแล้วก็ขึ้นพีระมิดไปนี่
อุทยานไม่เปิดให้เดิน3วันนะจะจองคนแรกเลยนี่
เนี่ย
นั่นน่ะดิพี่เนาะ
พีระมิด พีระมิดแล้วเข้าดงนี่เลย
ถ้าเปิดเดิน3 วันผมก็เดินวะ
นี่ให้ดูตั้งหน้าผมจะดูข้างๆ
อันนี้ด้านหน้าของเต่านะครับ มีตา มีปาก เห็นกระดอง
อันนี้แดดมันส่องไหม ถ้าไม่มีแดดนะเห็นชัดกว่านี้
ใช่ไหม
ใช้จินตนาการเพิ่มหน่อย ได้เต่าชัดๆ
ขิงเขาเรียกขิงผา
อ๋อเหรอ
แล้วกินมันคล้ายๆขิงเหมือนกัน แต่มันรสเผ็ด
อ๋อ
ชมวิวดอยพีระมิด
ให้
ชื่อดอยยอดแหลมเหมือนพีระมิด
ให้สิทธิพิเศษ
เกิดไฟป่ารุนแรงในรอบหลายปี อ๋อบ่อน้ำเอาไว้สำหรับ ให้ปลูกฝิ่น
เมื่อกี้เสียงเสือ
อ๋อกลางคืนโอ้โหปูนี่โอ้โห เหมือนอึ่งเหมือนมอเตอร์ไซค์
เต็นท์ที่เราเช่ามานะครับ เดี๋ยวเลือกเอาอันนี้ อยู่ น่าจะห่างจากคนอื่นหน่อยแต่ก็ใกล้ห้องน้ำหน่อย พอได้ เอ้า สู้ๆ ตอนนี้เวลา 16:44 เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นไปยอดดอยใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
หนังยังขาวๆอ่ะ
ต้นไม้เล็กๆนะ 10 1. Yeah. They do not try. They try to observe you also. <laughs> And you see?
I see.
But currently you see their bottom.
I can see the, yeah.
Yeah.
<laughs> The butt.
But wait a little bit, they're gonna move something and then you're gonna see more.
It's a mountain goat.
The Goral?
Oh,
Goral. Goral. Yeah, they already show you there again.
Yeah, I see.
Yeah, see.
โอ้โห เงาดอยไปปูนนั่นนะเชียงใหม่ก็เกิดมองเห็นอยู่นะ
พี่นึกถึงอะไรวะ ไอ้การ์ตูนญี่ปุ่นอะไอ้ที่ตัวเพนกวินที่มันมีสามตัว
ไปก่อน พอเราไปอากาศก็ปลอดโปร่งแบบนี้แหละ
ที่ก้านแดง
อันนั้นสาบแดงหรือเปล่า
เขาเรียกว่าสาบหมา
อ๋อสาบหมา
เป็นเอเลี่ยน
อย่าเหยียดนะจ๊ะ
โอเคสวยมากแจ่มน่าจะพันรูป
ตอนลงตรง
โอ้โหไฟฉายเพียบ
ไม่มองใครเลย
เอาข้าวเหนียวใส่กับมาม่า เมนูนี้ชื่อ มาม่าข้าวเหนียว หมูทอดกระเทียม อะไรกันก็ไม่รู้อร่อยเฉย ตอนนี้เวลาตี 5เดี๋ยวจะไปดูแสงแรกกันตี 5แล้ว ไป
ได้แล้ว
พี่เห็นไหมครับ โอเคพี่ ไม่เห็นเลยแล้วครับพี่
นี่ไงข้างล่างก็มีวิโมงเนี่ย